กราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงคุณก็อยู่กับกิวซูซูรันอีกแล้วครับวันนี้มาอัปเดตกันหน่อย เพื่อนๆนะเรียกร้องอยากโดฟงติงอ่ะเอาวันนี้แคมดำจะเจอกับเหยียบเวหาเว้ยเฮ้ยไอสัตว์มันเป็นเรื่องของคนในกิวอ่ะที่เราจะต้องมาบวกกันอ่ะอยากจะตบเว้ยใครเก๋าอ่ะใครเก๋าเจอพี่มาคู่แรก ระหว่างหมาแคมดำจะเจอกับใบกระราสุดโหดของกิวเราชื่อเหยียบเวหาสถานโลกาดาบมังกรข้าอยู่ไหน มาโอ้โหไอ้เหี้ยมาถึงก็เปิดเขาทองไว้แล้วมึงจะบ้าหรือไงเกมมันเพิ่งเริ่มเว้ยกูตั้งตัวไม่ทัน
อุ้ยอย่าทำนะ
แคมดำตายไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้แม่เจ้ามันช่างไวอะไรเช่นนี้ แล้วคู่ที่สองสำหรับกิวซูซูรันที่จะมาปะทะกันเองผมบอกเลยว่าผมอยากจะใส่ตับตับตับอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะโหดเว้ยเอาเว้ย ยังไงอะเราเด็กใหม่เหรอ เด็กใหม่อะอยากโดนขวานไอ้หนู แล้วไงอะเด็กใหม่แล้วไงอะจากคุณพีคุงจากกิวซูซูรันเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งจะเข้ามาตบ DirenmaTV งานนี้โอ้โหโดนน็อก KO เฮ้ย DirenmaTV เย็นๆโอ้โห DirenmaTV เดินเด็กตบไปแล้วห้างานนี้ไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะเนี่ย ไม่ไว้หน้ากูเลยงานนี้ กากจังเลย คู่ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับเอาคนนี้ก็ขึ้นมาใหม่มิโนทอร์นะครับผม โหดนะใบกระรา แต่มึงต้องเจอกับไอ้กระโถนเฮ้ยกระโถนนี่ไม่ธรรมดานะครับผมมันเป็นตัวโหดของกิวเราอยู่แล้วกระโถนนี่ผมได้ไปเก็บมาจากข้างทางนะครับผมอยู่ถังขยะเอาไม่ใช่ กระโถนนี่คือตัวโหดประจำกิวของเรากระโถนหรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาคือ อายาสุ ดาวโหดของกิวแมวคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์เอ้ยไม่ใช่แมวคนเดียวในกิวเราโอ้โหเหี้ยใบกระราหงายเงือบครับผมปาไพ่คิ400 copycat อีกทีนึง ใครจะเป็นตัวปราบกระโถนได้ครับงานนี้หรือมันจะโหดที่สุดในกิวซูซูรันของเราอ้าวเฮ้ยนั่นมันเด็กใหม่นี่หว่าเด็กใหม่เปล่าใช่ครับพี่ผมเด็กใหม่ครับผมชื่อ ณัฐพลครับผมมึงเข้ามาผมชื่อบิวนะครับ แล้วไงอะบิวแล้วไงอะ ข้ามรุ่นกับพี่เหรอไม่ครับพี่ผมไม่ได้ข้ามรุ่นกับพี่เฮ้ยมึงทุบกูทำไมอะกูเจ็บนะ ผมขอตีพี่หน่อยได้ไหมครับเฮ้ยอะไรอะไรพี่ชักจะไม่ไหวเลยนะขอผมตีพี่เถอะครับ ยังไงต่ออย่าให้พี่เปิดเขาทองนะไอ้หนู ผมขอเกิดพี่ผมจะมาแจ้งเกิดในรายการอย่าพี่อย่า ให้มันรู้บ้างว่าพี่ไก่ชน คนไม่ธรรมดานะออนฟลอร์พี่หล่อมาก คู่ต่อไปนะครับผมโอ้โหเริ่มเข้มข้นสำหรับกิวซูซูรันแล้วนะครับผมตอนนี้เหยียบเวหาครับผมใบกระราที่โหดที่สุดในกิวก็ว่าได้ เขาจะเป็นรองไก่ชนหรือไม่เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมเอ้ยพี่ เขาบอกว่าพี่โหดว่ะ พี่เวหาพี่เจอผมหน่อยพี่ผมพีคุงพี่ผมเพิ่งเข้ามาใหม่พี่โหดจริงเหรอพี่ถ้าผมตบพี่โชว์พี่อย่าร้องไห้นะพี่ อะไรวะมึงจะมาตบกูมึงบ้าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่รอดูผมเลยดีกว่า ผมเปิดโล่โชว์แล้วเป็นไงเป็นไงโอ้โหแค่เปิดโล่ก็ร้องไห้แล้วพี่ โหพี่มีชาร์จน็อกโน KO ด้วยเหรอพี่โอ้โหผมแบบ กลัวจนไขสั่นไปหมดแล้วพี่เอ้ย อะไรพี่ตั้งชาร์จนานผมไม่ชอบนะ มึงรอกูก่อนไอ้เหี้ยกูก็จะชาร์จท่าไหนดิโอ้กูเก่งไอ้เหี้ยโอ๊ยโอ๊ยตะคริวตะกินโอ๊ยโอ๊ยตะคริวกูไม่ไหวแล้วกูต้องเปิดเขาแล้วเอ้ยเป็นอะไรนะคันจะกระแรงเลยโอ้ย
โอ้ยพี่ตื่นเต้นเหรอพี่เจอผมมาผมพีคคุงไงพี่ ผมว่าเก็บใบกะลาทุกตัวได้หมดเลยพี่ ทุบว่าวนี่พี่มันต้องทุบอย่างนี้ฟาดอีกทีนึงโอ้โห419สั่งสอนให้พี่รู้หน่อยว่าพี่อย่ามาเก๋ากับผมผมพีคคุงพี่
โอ้โหเวหาโดนเก็บไปแล้วครับพี่น้อง อะไรเนี่ยเวหา เราคิดว่านายเป็นใบกะลาที่โหดที่สุดในกิลซูซูรันนายโดนเด็กใหม่ตบอย่างพีคคุงเย็ดเป็ด
ไก่ชนบอกเฮ้ยอะไรวะตะกี้เวหาโดนเด็กใหม่ตบเหรอ ทำไมมันกากอย่างเลยวะ อะไรวะนี่เราร่วมรบกันมาหลายสนามทำไมนายกากอย่างนี้วะ
อ้าวเรียบร้อยครับผมตอนนี้เจอกระโถนนะครับผม กระโถนของกิวจะเป็นเช่นไรเป็นคู่ซีกับต้มยำแพนด้าหมัดมังกรวันนี้ไม่มาด้วยหรือไม่มาครับ เพราะจอยมาไม่ติดหลงห้องอยู่ตอนนี้ไก่ชนบอกเดี๋ยวผมสั่งสอนให้ดูไอ้แมวเนี่ยเดี๋ยวผมฆ่าโชว์ดีกว่า ขี้โม โดนไปแล้วครับผมโอ้โหปาไพ่สาดเต๋าไป380ชักหงายก๊อปปี้แคทอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเด็กใหม่อย่างพีคคุงเว้ยพีคคุงเข้าแล้วเว้ย โอ้โห มามืดครับผมมีสัตว์เลี้ยงด้วยสัตว์เลี้ยงเขาคือแครอทสุดโหด ดูแครอทจะมีปฏิกิริยาไงเมื่อเจอแมวเปิดโล่เพชรมาแล้วครับผมกันสะท้อน damage จากแมวหน่อยที่ปาไพ่ระยะไกลจะทำให้ damage ติดศูนย์ตอนนี้แมวก็พยายามที่จะเข้าไปสาดเต๋าหรือปาไพ่พี่คุงทำไงต่อ พี่คุงบอก
เพ่ใจเย็นเลยเพ่โอ้โห พี่อ่อนให้ผมหน่อย ตอนนี้ชุดผมเพิ่งได้มาใหม่พี่60 ดอลลาร์ดาวเหลืองพี่ใบวอเดินต้มเตี้ยม เดี๋ยวพี่จะสอนให้รู้ว่าแมวเนี่ยมันโหดร้ายขนาดไหน
โอ้พี่ก็เบาๆหน่อยแล้วกันโอ้โหพี่ทั้งตัด SP ทั้งตัด buff ตัดเฮียอะไรผมไม่ได้เกิดแล้วในงานเนี้ยผมไททันไม่ได้พี่อะไรโอ้โหพี่โอ้โหอาวุธก็ผมก็ทำเฮียอะไรไม่ได้เลยนะ เอาละครับตอนนี้แครอททำปฏิกิริยายังไงโอ้โหเขาพุ่งเข้าไปแล้วครับผม ยังไงก็ไม่ถึงแมวโดนดูมอีก300กว่าแมวก๊อปปี้แคทนี่คือตายแล้วนะครับผมแต่แมวไม่ใช้ครับก๊อปปี้แคทเหมือนเขาต่อให้ครับผมแต่ยังไงก็ไม่ไหวกระโถน King of the Arena สุด